คลิปนี้นะครับผมจะมาลองน้องเอเคลนะครับลงทีมจิ้งจอกนะครับ ดูในทีมนะครับประกอบด้วยกล้าหาญครับจิ้งจอกน้องเอเคลนางฟ้าทะเลแล้วก็ลุงอามอนนะส่วนสมบัติที่ใช้นะครับจะเป็นตำราผ้าคลุมตีไวแล้วก็เคียวคินะครับ มาดูการใส่ท็อปปิ้งแต่ละตัวนะครับกล้าหาญนะครับผมจะใส่เป็นลดความเสียหายล้วนครับออฟรองลดความเสียหายครับ สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เน้นความเร็วโจมตีให้ผ้าคลุมด้วยนะ น้องจิ้งจอกครับใส่เป็น cool time ล้วนนะครับส่วนออฟรองนะครับก็เน้นความเร็วโจมตีนะ cool time cool time ต้องประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแล้วก็เน้นลดความเสียหายนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปครับน้องเอเคลนะครับถ้าอยู่ในทีมจิ้งจอกครับก็เน้นไปทาง damage ล้วนเลยนะครับ
지금 가장 관 심 있는 연구 주 제는 티 벳 기사단입니다.
ส่วนออฟรองนะครับผมจะเน้นไปทางลดความเสียหายนะครับ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะ ตัวต่อไปนะครับนางฟ้าทะเลนะครับ
저는
ก็ให้ใส่เป็น damage ล้วนเลยนะครับ
충 분히 행복해 요. 다만
ส่วนออฟรองก็เหมือนเดิมครับเน้นไปทางลดความเสียหายครับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของผม ส่วนลุงอามอนนะครับให้ใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ
더 이상 의 사고는 용납하지 않습니다.
ออฟรองนะครับก็เน้นไปทางลดความเสียหายครับ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับของผม เดี๋ยวไปดูการ PVP กันนะครับสำหรับทีมนี้
A few moments later.
มาประเดิมด้วยทีมแรกนะครับตัวที่ปิดข้างหน้านะครับไม่แน่อาจจะเป็นคลิปสตรอเบอรี่นะ เดี๋ยวมาลองดูกัน
금 방 끝 내겠습니다.
เปิดด้วยกล้าหาญครับตามด้วยจิ้งจอกอัลมอนด์ล็อก
당 신을 체포하 겠습니다.
เอเคลแล้วก็นางฟ้าทะเลครับนี่ครับ combo ก็เรียงประมาณนี้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามนี่ปิวไปสามตัวนะครับเหลือแค่สองตัวเองครับก็ combo รอบที่สองก็ชนะชิวๆครับ
당신을 체포하겠습니다.
ลืมบอกไปครับเมื่อเอเคลใช้ skill นะครับมันจะสร้างโล่พลังชีวิตนะครับสามวินะให้แก่ทีมฝ่ายเราด้วยนะ
모두 수고하셨습니다.
ได้มาสิบถ้วยนะครับ damage ครับเอเคลก็ห้าแสนนะครับนางฟ้าเจ็ดแสนครับไล่เรียกกันเลยนะ ความเสียหายการฟื้นฟูครับประมาณนี้นะ
Three hours later.
มาต่อด้วยทีมที่สองกันเลยครับ เปิดด้วยกล้าหาญครับตามด้วยจิ้งจอกอัลมอนด์เอเคลแล้วก็นางฟ้าทะเลนะครับ
당 신을 체포하겠습 니다.
힘을
เอเคลนะครับจะล็อกเป้าหมายฝ่ายตรงข้ามนะครับที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับสามตัวนะ ตัว damage ฝั่งเขาก็ปลิวแล้วนะครับสามตัวนะเหลือแต่ตัวแท้งนะครับ
당신을 체 포하겠습니다.
รอบนี้ก็ชนะชิวๆครับ
바다의 힘을
นี่ครับไม่ผมต้องใช้เคียวคินะครับเพราะว่าเคียวคิดีอย่างหนึ่งครับมันช่วยกระจาย damage ในแก่ทีมนะถ้าผมใส่เป็นลูกกวาดนี้คือมาทำ damage ได้แค่ตัวเดียวนะครับ
더 열 심히 연구할 의욕이 나 는 군요.
ได้มาสิบถ้วยนะครับเดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ damage ก็ประมาณเจ็ดแสนนางฟ้าแปดแสนนะครับ damage ได้เรียกนางฟ้าเลยนะ ถือว่าแรงอยู่นะครับใส่เป็นโจมตีล้วนนะ
Two thousand years later.
ทีมสุดท้ายที่ผมจะตีครับเดี๋ยวมาลองตีทีมตำราเลเวลสิบสองดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ เหมือนเดิมครับเปิดด้วยกล้าหาญครับตามด้วยจิ้งจอกอาร์มอนล็อกนะครับเอเคลแล้วก็นางฟ้าครับ โอ้โห อย่างแรงเลยเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่านางฟ้าของเขามีตายเกิดนะ แต่ก็น่าจะชนะแหละ ไปรอบที่สองครับ เอเคลลงไป ปิวไปเลย <laughs> ก็เหลือแต่คุณป้านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับผมว่าเอเคล damage น่าจะเยอะนะได้มาสิบเอ็ดถ้วยนะครับ นี่ครับเอเคล damage หนึ่งล้านนะครับ นางฟ้า damage ห้าแสนนะครับ อย่างเยอะเลยครับเอเคลนะ เป็นตัว support นะครับแต่ว่ามี damage มหาศาลนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ